สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องพลอย และเรื่องหยก ท่านมาดูนะครับหยกนี่ อันนี้คือหยกดิบนะครับ ซึ่ง คุณแม่เก็บไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ท่านดูนะครับอันนี้เราก็ เอามากระเทาะ หยกเนี่ยมันหลายเกรดอันนี้คือเกรดหนึ่งนะครับนี่เกรดหนึ่งนะครับ อันนี้คือเกรดดีขึ้นมาอีกหน่อยนะครับเขียวเห็นไหมครับ อันนี้ก็ ถ้าเป็นแก้วเนี่ยก้อนนี้ก็หลายล้านนะครับถ้าเป็นหยกเนื้อแก้วนะครับ นี่ก็อีกเกรดหนึ่งนะครับนี่ค่อนข้างหนัก นี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้ทำการ นะครับ ตั้งโรงงานอันนี้ก็คือเกรดเกรดหนึ่งนี่หยกแดงนะครับไทเอ ตอนนี้หยกเนี่ยเขามีการเผาสีนะครับ จะเผาเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเผามามันก็ยังเป็นหยกนะครับ แต่หยกอัดก็คือหยกนั่นแหละครับแต่อัด คือนำเศษหยกเหล่านี้นี่นะครับข้างล่างนี้นะครับนี่ บดให้ละเอียดบดให้ละเอียด แล้วก็อัดใหม่นะครับ ถ้าอัดมาใหม่นี่จะแข็งกว่าหยกที่เป็นธรรมชาตินะครับ เหมือนกับเพชรเพชรก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้ก็วงการปั่นป่วนไปหมดนะครับให้ระวังนะครับ เพชรนี่ตอนนี้เพชรแท้เนี่ยนะครับ ความแข็งสู้เพชรอัดไม่ได้นะครับเทคโนโลยีสมัยนี้ ค่อนข้าง จะว่าดีก็ดีแต่ว่าลบก็ลบเพราะว่า ผู้ที่นิยมเพชรแท้ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเล่นเพชรกันเท่าไหร่แล้ว ส่วนปืนกระบอกนี้นะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นหยกดำนะครับ ผมเป็นคนสะสมปืน เพราะฉะนั้นผมเลยต้องมีพวก ของเล่นนี่ไม่มีรูนะครับ นี่หยกดำแท้นะครับผมจ้างเขาแกะมา หยกดำก้อนแค่นี้มูลค่า ถ้าแพงกว่าเพชรหกเท่าจริงก็โอ้โหมโหฬารนะครับ นี่ครับ หยกดำแท้นะครับ หยกดำแท้นี่ดูใบเซอร์ เอ เจ็ด นะครับ เอ เจ็ด อันนี้ เมื่อมีแท้ก็ต้องมีของเทียม ไม่เชิงเทียมครับแต่เป็นเซอร์เพนทีนนี่เห็นไหมครับ ก็ดูกันไม่รู้เรื่องต้องใช้เครื่องนะครับ natural ธรรมชาตินี่แหละครับ เซอร์เพนทีน เห็นไหมครับเอามาเทียบกัน ด้วยตาเนี่ยดูไม่ออก นะครับ ดูไม่ออก แต่นี่ A นะครับ มีแค่สองกระบอกของโลกตอนนี้เราก็กล้าพูดได้เต็มที่นะครับ ในเมื่อเรารักอะไรเราก็จะ หาสิ่งที่ ที่เขาบอกว่าแพงที่สุดแพงที่สุด เราก็มาแกะเป็นสิ่งที่เรารัก ก็ผมจะเก็บไว้นะครับ ให้ท่านทราบนะครับ ตอนนี้ก็ขาดอยู่ชิ้นเดียวนะครับอันนี้คือไทเอ นี่คือไทเอนี่ไทเอหมดนะครับ ขาดอยู่ชิ้นเดียว อันนี้นี่ครับถ้าเป็นหยกแก้วแบบนี้นะครับเนื้อแก้วเขาเรียกหัวใจหยก นะครับก้อนนี้ขอโทษที ราคาหยกมันก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับหลักล้านแต่ผู้ใช้นะครับ เป็นเชียนหลงนี่เขาจะเพิ่มไปเป็นร้อยเป็นพันเท่านะครับ อันนี้ก็เป็นของเชียนหลงท่านใช้นะครับซึ่ง ผู้สั่งผู้ประมูลก็สั่งมาให้ทำเพราะว่า มันมีปีเสียนะครับนี่เห็นไหมครับ หัวปีเสียคาบแก้วมังกรนะอันนี้มังกรก็คาบแก้ว ซึ่งเป็นอันนี้คือหยกแก้วนะครับ พวกนี้ก็เป็นหยกแก้วเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นหยกแก้วนี่ก็คือหยกแก้วนะครับเป็นหยกเกรด A นี่ก็เป็นหยกแก้วหยกเนื้อแก้วนะครับ เรียนให้ทราบนะครับวันนี้ก็จะพาท่านมาดู มาทำความรู้จัก นี่คือหยกดิบ นี่ดูข้างล่างอันนี้ผมมามาโชว์ท่านนิดหน่อยนะครับ เอาข้างล่างนี่ท่านอันนั้นทำแล้วนะครับ ผมมีเป็นเที่ยวสิบล้อ ที่ผมบอกไปนี่เอามาโชว์เดี๋ยวท่านบอก คุณยอดพูดแต่ปากเดินรอบๆมาก่อนนะครับ อ่าเดินรอบๆ ตรงนี้ก็ ในนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสองตันครับ สองตันนะครับ นี่ตอนนี้กำลังแยกกำลังแยกเป็นเกรด A เกรด A เกรด B เกรด C นะครับ เนื้อแก้วนี่จริงๆแล้วเนี่ย สีอะไรก็แพงครับ ไม่จำเป็นต้องแต่สีเขียว มรกตนี่ฮะเนื้อแก้วสีเขียวมรกตจะแพงที่สุด อ่าหรือสีดำมรกตก็ไม่ทราบ แต่เขาบอกว่า อันนี้แพงกว่าเพชรถึงหกเท่า นี่นะครับ แต่นี่เป็นของโบราณนะครับไม่ใช่ของใหม่นะครับ หยกดำเนื้อแก้วหายากมาก นะครับไม่งั้นมันไม่แพงกว่าเพชรถึงหกเท่า แต่นี้มาดูพวกเนื้อแก้วทั้งหลายที่เราเจอนะครับ นี่นะครับ นี่คือต่างหูนะครับเห็นไหมครับ Natural Jade A Jade นะครับ ไม่ใช่ว่ามา นี่ครับอันนี้เป็น A Jade เหมือนกันนะครับ นี่นะนะครับใบเซอร์นะครับ ท่านมั่นใจได้ที่ศูนย์ชลบุรีนะครับที่นี่เราไม่ได้จำหน่ายนะครับ เราจะทำส่งอย่างเดียว อันนี้นะครับ เอ เจ็ด แล้ว ฝังเพชรไม่ใช่เพชรแท้นะครับไม่ใช่เพชรแท้ เป็นเพชร ที่มี ความสวยงามแต่ ทองคำชุบทองคำเป็นเงินแท้ชุบทองคำนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับ ต่างหูนะครับ Natural Jade เอ เจด นะครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับของที่นี่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินเรา นี่เป็นชุดนะครับเป็นชุดนะครับน้ำเต้านะครับก็เป็นที่นิยมกันของ ประเทศจีนนะครับมีแหวนนะครับมีแหวนมีต่างหู อันนี้เลสนะครับอันนี้สร้อยสร้อยนะครับสร้อย ชุดนี้ก็ไม่กี่หมื่นครับไม่กี่หมื่น นะครับนะท่านดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นหยกไทเอเลยนะครับไทเอ หยกไทเอ อันนี้ต่างหู อันนี้อันนี้ก็คือสร้อยข้อมืออันนี้แหวน นะครับอันนี้ก็จี้ ต่อไปจะมีเข็มขัดผู้หญิงด้วยนะครับอันนี้กำลังนิยม ตอนนี้เราทำกันที่หาดใหญ่นะครับ เรามีช่างประจำอยู่นะครับ มีช่างประจำอยู่เดี๋ยว โรงงานที่เราสร้างขึ้นมาเรียบร้อยนะครับก็จะมาถ่ายทำให้ให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งอันนี้แหวนกับจี้ มาชมตามตู้ นะครับเราก็ให้ท่านชมเป็นบุญตานะครับนี่เห็นไหมครับ เราทำเป็นส่งนะครับถ้าท่านใดสนใจ นะครับ ของเราเป็นเงินแท้หมดนะครับแล้วก็ชุบทอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือกำไรนะครับ กำไรนี้ก็ราคาไม่สูงมีหยกม่วงนะครับนี่ครับ อันนี้ที่โรงงานเราตัดเองนะครับเป็นแผ่นเห็นไหมครับ นำเป็นก้อนมีทุกอย่าง กำลังพัฒนาเขาเรียกว่าโครงการนี้อยู่ในโครงการสร้างเงินสร้างงานนะครับ ผมทำโครงการสร้างเงินสร้างงานขึ้นมาเยอะมากนับเป็นร้อยโครงการเช่น เครื่องกรองน้ำก็โครงการสร้างเงินสร้างงาน นะครับพลังงานแสงอาทิตย์ ก็เป็นโครงการสร้างเงินสร้างงาน นะครับและอื่นๆนะครับ ตอนนี้ก็มาทำเครื่องประดับเพื่อส่งออกนะครับไม่ได้ขายในไทยเท่าไหร่ที่ไทยเราก็ให้ขาย แต่เจ้าเดียวก็ที่ชลบุรีท่านไปชมดูได้นะครับคำว่าสร้างเงินสร้างงานก็หมายความว่า โครงการสร้างเงินสร้างเงินก็คือเอาเงินไปลงทุน ผมทำมายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับสำเร็จทุกโครงการเมื่อเอาไปลงทุนเนี่ยเงินลงทุนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีเงินลงไปงานก็จะเกิด เข้าใจนะครับอย่างโครงการสร้างเงินสร้างงานที่ดังที่สุดก็อยู่ที่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลาสงขลามีสิบหกอำเภอนะครับ อำเภอกระแสสินนี่ยากจนที่สุดนะครับยากจนที่สุด ตอนนี้กำลังสั่งเครื่องมือเป็นคอมพิวเตอร์เข้ามาแกะ นะครับ ทุกอย่างมีทำหัวแหวนนะครับ ทำหัวแหวนนะครับแล้วก็ ทำเลทผู้ชาย แล้วก็เข็มขัดผู้ชายนะครับ เดี๋ยวท่านดูในคลิปนะครับจะมีคลิปให้ดูนะครับว่าเข็มขัดผู้ชายก็ทำยังไง นะครับรอชมดูนะครับ เรื่องวิธีการทำเข็มขัดชาย ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณTraiThepนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตาขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ